สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Kantapon Kucharo เหมือนเดิม วันนี้เราจะมีของมารีวิวกันอีกแล้ว อันนี้คืออันเก่า อันนี้คือที่เพิ่งซื้อมา หยิบปั๊บนะ unbox อันนี้เปิดกล่องมาแล้ว อ้าว เมื่อกี้แอบเผลอนิดนึง กล้อง Action Cam โฟร์ เค เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่เลยครับทุกคน กล้อง โฟร์ เค Sport Ultra เอช ดี ถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส รับรองการ์ดได้ที่ หกสิบสี่ จิก เอฟ ที การ์ด แล้วก็ความชัดเมกะพิกเซลอยู่ที่ สิบหก ล้าน เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับตัวนี้ มาดูข้างหลังกล้อง เดี๋ยวไม่ดูข้างหลังดีไหม ขี้เกียจ ไม่ไม่ขี้เกียจก็ได้ มากลับกล้องก่อน มาละ มา unbox กันเลย ทำไมไม่ใช้ขาตั้งโทรศัพท์ยาว ไม่รู้ กล้องมาทำไม โอเค กลับมาแล้ว จะรกนิดนึงนะครับทุกคน แต่แป๊บนึงทุกคน อ่ะ อันนี้สะดวกกว่าเมื่อกี้ใช้อันนี้ อันนี้ใช้ไม้เซลฟี่มีขาตั้ง นี่ครับทุกคนกล้อง unbox กันเลย โอ้ อันนี้มี นี่ผมซื้อพร้อมการ์ดเป็นการ์ดของโฟกัสหน่อย อ่า อี เค Cam นะครับ หกสิบสี่ จิก ต่อไปพระเอกของเรา ไม่ต้องสนใจข้างหลังทุกคน ทำ background ไงดี พระเอกของเรา กล้อง โฟร์ เค อ่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ผมซื้อแยก ด้ามจับลอยน้ำ อันต่อไป ของแถมอันมากมาย ไก่กอง อ่ะ อันแรก อันนี้แบตซื้อแยก ครับทุกคน มีผ้าเช็ด เลนส์ เป็นตัวยึด มีตีนตะขาบ กับ cable tie นี่ อันนี้เป็นตัว เป็นตัวครอบกล้องแล้วก็ตัวรัดกับอะไรไม่รู้ มันเป็นรัดกับเข็มขัดเลยทุกคน ต่อไป เป็นเซตหนีบกับ อ่า กล้อง อ่า หนีบ มันเป็นตัวแคมรัด แล้วต่อไปอันนี้สำหรับติด พวกติดกล้องหมวกกันน็อก อันนี้มีตีนตะขาบอีกอะ เนี่ยก็เป็นแคมรัดจักรยาน แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Micro ยู เอส บี แถมมาในกล่องทุกคน มา มาดูภายในตัวเครื่อง อ่ะ อันนี้คือเคยสั่งมาแล้วเป็น Full เอช ดี อันนี้อันใหม่ โฟร์ เค ไซส์ก็เท่ากันเลย อ่ะ มาดูอันใหม่กัน วิธีเปิดนะคะทุกคน วิธีเปิดคือเลื่อนขึ้นตามลูกศร แล้วก็งัดจากข้างหน้าขึ้นไป อ่ะ ให้ได้อย่างนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น ออกมานี่ ก็จะได้ตัวกล้องมาอย่างนี้ นี่ครับตัวกล้อง ยังไม่ได้ลอกฟิล์มเลย อ่า นี่กล้อง Wi-Fi นะครับทุกคน นี่ก็เป็นปุ่มชัตเตอร์ ข้างก็มีปุ่มลูกศรขึ้นลง แล้วก็มีไมค์ มีไมค์ตรงนี้ กล้องโฟกัสหน่อยเฮ้อ มีไมค์อยู่ ข้างล่างเป็นช่องแบตเตอรี่กับช่องลำโพง อันนี้ก็จะมีโฟกัสหน่อยฮะ กล้องจ๋า มันไปโฟกัสแต่ข้างหลังอะ นึงนะ โทรศัพท์โฟกัสหน่อยจ้ะ มีช่องชาร์จแบต แล้วก็ช่อง Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี card มาดูกันเลย ปุ่มเปิดอยู่ข้างหน้าทุกคน อ่ะ มีไฟสีฟ้าขึ้น อ่ะโอเค เดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่การ์ด เดี๋ยวใส่การ์ดก่อน ตัวนี้ราคา สี่ร้อย นิดๆ สีใบแดง สีใบแดงนิดๆ ถ้าซื้อพร้อมการ์ดด้วยก็มันจะห้าใบแดง หรือว่าหนึ่งแบงค์ม่วงนั่นเอง อ่า นี่ตัวการ์ด เนี่ยครับ การ์ดของ อี เค Cam อืม ไม่โฟกัสสักที อ่ะ โฟกัสสักที เฮ้อ อ่ะ ก็เสียบเลยนะครับ ให้ด้าน ให้ด้านฝั่งทองเหลือง หันไปฝั่งกล้อง คือด้านนี้ อ่ะ แล้วก็เล็งให้ตรงแล้วก็กดลงไป ให้เสียงกึก อ่ะ แล้วเราก็เปิด กดเปิดกล้องได้เลย อ่า มาแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ ภาพมาแล้ว ภาพ ภาพมันจะปรับได้เยอะมากเลยครับทุกคน มีหลายโหมด นี่กดชัตเตอร์ กล้องถ่ายกล้อง นะครับ ก็จะมีโหมดถ่ายรูป สิบหก ล้านพิกเซล อันนี้ถ่ายวิดีโอที่ว่าอัดไว้เมื่อกี้ นี่ จะไม่ชัดเดี๋ยวเอาจากการ์ดให้ดูว่าก่อนจอนี้มันไม่ชัดอันนี้ วิดีโอที่เคยถ่าย เอาเธอกดออก นี่นี่การตั้งค่า อันนี้คุณคุณภาพวิดีโอก็กดเข้าไป จะมี โฟร์ เค สามสิบ เฟรม สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แล้วก็ Full เอช ดี นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย อี วี นี่เป็นการปรับแสงอันนี้ตัวตัวตัวจับภาพ นี่เวลาภาพ อันนี้บันทึกเสียง มีบันทึกเสียงด้วยครับทุกคน ต่อไป เวลาวันวันที่บันทึก ความละเอียดของภาพนี่ อันนี้คือตอนถ่ายรูป จะมี สิบสอง ล้าน สิบหก ล้านพิกเซล สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ แปด ล้านพิกเซลนะครับทุกคน อันนี้ก็มีความคม ความคมผมปรับไปที่มาตรฐาน แล้วต่อไปผมก็จะไป อันนี้สมดุลแสง ป้องกันจอภาพ ปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีภาษา แล้วก็ตั้งเวลานะทุกคน นี่รหัส Wi-Fi นี่ ถ้าจะเชื่อมก็เชื่อม Wi-Fi นะครับทุกคน ถ้าอยากดูภาพจากโทรศัพท์ อ่า นี้มีโหมดรถยนต์แล้วก็ การถ่ายภาพต่อเนื่อง โอเค มีประมาณนี้ กดออก ข้างหลังนี่ แต่ผมเอาภาพจาก กล้องให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายในห้องนอน ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพจากกล้อง โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับทุกคน ก็ภาพก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ลองกันสั่นดู นี่ผมเขย่าอยู่นะ ลองลองลองกระโดดดู ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความอันนี้ผมปรับไปอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับทุกคน ภาพก็จะได้ประมาณนี้ก็ขอจบบนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ใครอยากได้กล้องตัวนี้อยู่ที่แอปส้ม ราคาประมาณสี่แบงค์แดง ห้าแบงค์แดงมีทอน แอปม่วงผมก็ไม่รู้นะเท่าไหร่ ให้ผมสั่งมาในแอปส้ม เดี๋ยว อี พี หน้ามีวิธีบอกการเชื่อม Wi-Fi โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ คลิปหน้า ปิดคลิปละ